กดแป๊ก แล้วก็จิ้ม แค่นี้ถูกไหม ร้อยสี่สอง DTX today โอ้ เสร็จแล้วมันก็ลิงก์เข้าใน Samsung เลย สวัสดีวันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ วันนี้วันนวมินทรมหาราช วันนี้วันหยุดเราก็เลยจะวิ่งตอนเช้า เราก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติรเก้านะฮะ ซึ่งเราเคยผ่านมาแล้วล่ะใน vlog part ก่อนๆนะฮะ ก็จากบ้านเราเมื่อคืนเราก็เห็นเขาเปิดไฟสว่างไสวเลย แล้วก็วันนี้น่าจะมีพิธีนะฮะ ไม่รู้ว่าจะผ่านไปได้หรือเปล่า โอเค โปรแกรมของเราวันนี้นะฮะ เป็น interval run นะครับแปด cycle เหมือนเดิม แต่ว่าระยะวิ่งเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย อ่ะ พร้อมแล้ว กดเริ่มออกกำลัง ห้าจุดห้าหนึ่ง สาม สอง หนึ่ง go เรารู้แล้ววันนี้เราลืมอะไร เราลืมหูฟังไว้ มา ก็น่าจะใกล้หมดเวลาอบอุ่นร่างกายแล้ว เพราะว่าแยกอุรุพงษ์แล้วนะฮะ เป็นช่วงเดินเร็วแล้วพอดี โอเค หกสิบ เมตร หมดระยะเดินเร็ว เดี๋ยวเข้าสู่ระยะจ็อกกิ้ง วิ่งจ้า วิ่งจ้า สองร้อยกว่า สองร้อยแปดสิบ เมตรมั้งวันนี้ ต่อ cycle
Zero point one eight kilometers left until workout ends.
ถึงถนนศรีอยุธยา ก็ครบหนึ่ง cycle เดี๋ยวเราเดินเร็วเลี้ยวซ้ายไป ศรีอยุธยา ถนนแห่งรอยยิ้ม อีกร้อยเมตรเป็นวิ่งครั้งที่สองก็น่าจะข้ามตรงนี้ไปก่อนแล้วค่อยเริ่มวิ่งนะ ฉันวิ่งได้ไหมเนี่ย มีรถตำรวจจอด
Zero point two eight kilometers. Zero point two four kilometers left until workout ends.
วิ่งฟุตบาทข้างอุทยานได้อยู่นะฮะ ฟุตบาทน้อยๆ น่าจะหมดระยะวิ่งตรงถึงประตูทางเข้าที่เป็นอนุสาวรีย์พอดีนะครับ อันนี้หน้าประตูสวนจิตรลดานะฮะ ทั้งข้าราชการและประชาชนนะฮะ ก็มาร่วมพิธีกัน เยอะเลย เดี๋ยวเราจะเดินผ่านด้านนี้ไปนะครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม วันนี้อากาศดี ดีเลย พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ เริ่มวิ่งพอดี ไปช้าๆจ้ะ
Run zero point two eight kilometers.
สองร้อยแปดสิบเมตร น่าจะเสร็จแถววัดเบญนะครับ มีคณะดุริยางค์นะฮะ
Two two
ดังนั้นเดี๋ยวเราต้องออกเลนนอก
Completed. Distance two point zero one kilometers. Heart rate four hundred thirty-two beats per minute. Total time fifty-nine minutes thirty-two seconds.
โอเค พ้นมาได้แล้วจ้า ก็ดี <laughs> กลายเป็นปิดถนนให้เราวิ่งง่ายๆเลย เดินแล้วจ้า เดี๋ยวเราเดินไปทางพระบรมรูปทรงม้าต่อนะครับ รอไฟแดง รอไฟแดง วัดเบญ
มันจะมีร้านขายน้ำข้างๆทาง เป็นรถเข็น
ก็มีทีมนักวิ่งเขาใส่เสื้อสีเหลืองนะ เราไม่มี เริ่มวิ่งไซเคิลสี่จ้า ก็ถึงตรงพระบรมรูปทรงม้าพอดีนะครับ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว พระที่นั่งอานันต์ลานพระบรมรูปทรงม้าสวนอัมพรนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าสู่ราชดำเนิน แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงคลองผดุงนะครับ กลับบ้าน เดินจ้า ถนนพิษณุโลกเนาะ เลี้ยวขวาจะไปเทเวศ แต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายไปทำเนียบ รัฐบาล เดี๋ยวเรารอข้ามถนน ยังไฟแดงอยู่เรายังไม่ข้าม ข้ามจ้า ตรงไปนะฮะ มีขบวนม็อบย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ดังนั้นเราก็ต้อง อ้อมขบวนหน่อยหนึ่ง วิ่งริมถนนวิ่งริมถนน เดี๋ยวเลี้ยวเข้าคลองผดุงแล้วจ้า ตึก ยู เอ็น เดี๋ยวเราเลี้ยวนี้ เตรียมกลับบ้าน ตำรวจเพียบ ทางเขากั้นพี่เขาเดินมาได้ไงวะ ฉันอุตส่าห์วิ่งอ้อม คลองผดุงจ้าด้านนี้ไม่เคยวิ่งเลย ก็ยาวๆไปจนถึงแถวบ้านนะ ไปจนถึงตรงโบเบ ระยะเดินแล้ว อากาศดี
Walk zero point three three kilometers at a brisk pace.
อันนี้กี่ไซเคิลแล้ววะ วัดโสมนัสนะฮะ สวย
Workout pause.
คลองผดุงนะจ๊ะ น้ำเยอะเลย ข้ามฟากข้ามฟาก ด้านนู้นดู ไปยาก เลยข้ามมาครั้งนี้ หวังว่านะ เมืองยิ้มได้ คลองและคนเมือง ก็ต้องด้านนี้แหละ หก cycle แล้วอีกสอง cycle นะฮะตอนนี้มาได้สี่กิโลเมตรแล้ว นะฮะ ก็ ตรงหน้าคือมุมที่คุณคุ้นเคย กระทรวงพัฒนาสังคมนะฮะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกลับบ้าน ตอนนี้สะพานขาวเนาะ ข้ามทางไหนดีกว่า อย่าเพิ่งมาทางนี้ มีปุ่มให้กดไหม ไม่มี แปลว่ายืนรอ ข้ามได้ข้ามได้
Resume.
ตลาดที่คุ้นเคย ผ่านตลาดมาได้แล้ว เข้าสู่ระยะเดินเร็วนะฮะน่าจะเหลือเดินเร็ว ครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็ วิ่งหนึ่งรอบก็ถึงบ้านนะ ตอนนี้อยู่ บ้านมนังคศิลา เดี๋ยวเราถึง เขาเรียกอะไรอะ แยก แยกข้างหน้าเนี่ยเออก็จะเห็น อุทยาน เฉลิมพระเกียรติ อีกหนึ่งครั้งนะฮะด้านหลัง อุทยานตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะฮะล้อมรั้วอยู่ยังสร้างไม่เสร็จเนาะ โอเคเดี๋ยวเราตรงกลับบ้านเราแล้ว วิ่งรอบสุดท้าย สองร้อยแปดสิบเมตร น่าจะจบที่แยกอุรุพงษ์พอดีนะ หวังว่าแล้วก็เดี๋ยวเดินคูดาวเข้าบ้าน เย่ข้ามมาแล้วคูดาวแล้วนะจ๊ะ นี่ถึงเป้าหมายที่บ้านพอดีนะฮะวันนี้คำนวณมาเยี่ยม เส้นเลย ต้องไม่ได้เหรียญอะไรอยู่แล้วเพราะว่า วันนี้เราเดินตอนย้อนมากนะฮะ ก็ผ่านไปเกือบเก้าสัปดาห์ของเรานะฮะเดี๋ยววันอาทิตย์ไปวิ่งที่ไหนเดี๋ยว มาลุ้นกันยังไม่รู้เหมือนกันบายบาย ตะกี้เรา DTX ก่อนไปวิ่ง ก่อนกินยาด้วยนะฮะเสร็จแล้วก็กินยาเลยแล้วก็ไปวิ่ง มา DTX กันอีกสักรอบ แล้วก็ จิ้ม DTX ร้อยหนึ่งก็ ก็นั่น คือออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงอะ น้ำตาลน่ายังไม่ทันตกหรอก แต่ถ้ามันนานกว่านี้ก็ น่าจะไฮโปไกล